ทาย sixpack นักฟุตบอล
เฮ้ย
สลาตัน
ไม่ใช่กานาโช
ถูกครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผมจำรอยสักได้
แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
สลาตัน
ใช่ครับ
อันนี้สลาตันได้มาคัสแรชฟอร์ด
ถูกครับ
เฮ้ย
ผมจำรอยสักได้
ทำไมแกดูแต่ sixpack ผู้ชายล่ะ
ไม่ชอบรอยสักอยากสักเหมือนนักบอล
คนต่อไป
นูนเยส
ถูกครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้ทานให้ทานให้ทานดิเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ได้ช้าไม่รู้
อุ้ย
ไอ้นี่ไม่ค่อยเล่นอกล่าง
ไอ้นี่แม่งเหมือนอยู่ยูเวนตุสเลยว่ะ
มันดิดไง
ไม่รู้ชื่อว่ะ
ตำแหน่งกองหน้า
รอยสักคุ้น
แต่เขามีลูกคนเดียวอ่ะ
รู้ได้ไง
อ่ะเห็นป่ะ
อ๋อลูกจูงลูก
จูงลูกตำแหน่งอะไร
ลินเดเลิฟเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ลินเดเลิฟมีสองข้าง
หลังพี่
กองหลังดุตอนนี้
ไอ้นี่มาร์ติเนส
ถูกครับ
เฮ้ยใช่เหรอทำไมมันขาวกว่านี้นะ หุ่นโคตรอยากหุ่นนี้เลย
เราไปปั้นหุ่นกันดีกว่า
ไปดิ
ทายนี่ก่อนแล้วไป กางเกงอะไร
คาเซมิโร่
ไม่ใช่ครับ
ไปคาเซให้ได้ กางเกงสีเทาเหรอวะ
เพิ่งไปมาดริด
ยังไม่ไป
ยังไม่ไป
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
ถูกครับ
อุ้ยเทนแม่ง
เทนหุ่นดีอยู่นะดี
วะ